Fort Knox เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่เปลือกที่ว่างเปล่า
Going to Fort Knox to see if the gold is there, because maybe somebody stole the gold. Tons of gold.
วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาคำตอบกันว่า Fort Knox เนี่ยคือคลังทองคำที่แท้จริง หรือเป็นเพียงแค่การจัดฉากครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกกันแน่ เราจะมาดูที่ประวัติความเป็นมาของ Fort Knox กันก่อนนะคะ Fort Knox นะคะตั้งอยู่ในรัฐเคนทักกี้ทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา ชื่อเต็มของมันก็คือ United States Bullion Depository เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1930 ค่ะ หลังจากที่สหรัฐนะคะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ หรือที่เรียกกันว่า Great Depression ในช่วงปี 1929 ถึง 1933 ค่ะ และชื่อ Fort Knox นะคะมาจากนายพลเฮนรี่ น็อกซ์ซึ่งเป็นนายทหารคนสำคัญในสงครามปฏิวัติอเมริกา และเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนแรกของสหรัฐ พื้นที่บริเวณนี้นะคะ เดิมแล้วเนี่ยเป็นฐานทัพทหารมาตั้งแต่ช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกา ในปี 1934 ค่ะ ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์นะคะ ออก Gold Reserve Act ซึ่งมีผลทำให้ประชาชนสหรัฐนะคะ ไม่สามารถถือครองทองคำได้อย่างเสรีอีกต่อไป ทองคำทั้งหมดที่ประชาชนมีนะคะ จะต้องถูกแลกกับรัฐบาลในราคา 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่สูงมากนะคะ รูสเวลต์ยังประกาศว่าการถือครองทองคำเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ซึ่งมีโทษทั้งจำคุกและปรับค่ะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ต้องยอมมอบทองคำให้กับรัฐบาล ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มใจก็ตามค่ะ เรื่องนี้นะคะเปรียบเสมือนการบังคับยึดทรัพย์สินประชาชนอย่างถูกกฎหมาย และเป็นจุดเริ่มต้นของการสะสมทองคำครั้งใหญ่ของรัฐบาลสหรัฐ และหลังจากที่รวบรวมทองคำได้มหาศาลนะคะ รัฐบาลสหรัฐเนี่ยต้องหาที่เก็บที่ปลอดภัยมากพอ ในที่สุดก็ตัดสินใจสร้างสถานที่เก็บทองคำขึ้น ที่ฐานทัพทหารใน Fort Knox ในรัฐเคนทักกี้ในปี 1936 ค่ะ การก่อสร้าง Fort Knox นะคะ เป็นความลับระดับชาติ มีการปิดพื้นที่ก่อสร้างอย่างเข้มงวดค่ะ โดยมีทหารติดอาวุธคอยเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง และที่สำคัญนะคะทุกคน คนงานก่อสร้างทุกคนเนี่ยต้องผ่านการตรวจสอบประวัติอย่างละเอียด และต้องลงนามในเอกสารรักษาความลับที่มีโทษรุนแรงหากทำการเปิดเผยข้อมูลใดๆ และในปี 1937 นะคะ ทองคำจำนวนมหาศาลเนี่ยเริ่มทยอยขนย้ายมายัง Fort Knox ด้วยขบวนรถไฟพิเศษที่มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาโดยทหารติดอาวุธค่ะ มีรายงานว่าทองคำที่ขนย้ายในช่วงเวลานั้นนะคะ มีน้ำหนักรวมมากถึง 8,500 ตัน และมีมูลค่าประมาณ 12,000 ล้านดอลลาร์ในขณะนั้น ปฏิบัติการขนย้ายทองคำครั้งนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการลับที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ และมีการปิดเส้นทางรถไฟทั้งหมดในช่วงเวลาการขนย้าย และห้ามถ่ายรูปโดยเด็ดขาดค่ะ Fort Knox นะคะไม่ได้มีแค่กำแพงคอนกรีตหนาและประตูนิรภัยขนาดใหญ่เท่านั้น แต่การรักษาความปลอดภัยใน Fort Knox เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ซับซ้อนและเข้มงวดที่สุดในโลก ตัวกำแพงของ Fort Knox นะคะหนาถึง 4 ฟุต และทำมาจากคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ที่สามารถต้านทานแรงระเบิดขนาดใหญ่ได้ ประตูนิรภัยมีน้ำหนักมากถึง 20 ตัน ซึ่งต้องใช้รหัสหลายชุดเพื่อการปลดล็อกค่ะ ประตูนิรภัยนี้นะคะ ติดตั้งระบบป้องกันและการงัดแงะที่ทันสมัยมาก หากมีการพยายามเปิดผิดวิธีหรือผิดรหัสนะคะ ระบบเนี่ยจะล็อกตัวเองโดยอัตโนมัติ และจะไม่สามารถเปิดได้อีกเป็นเวลาอย่างน้อย 24 ชั่วโมง และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศด้วย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ Fort Knox เนี่ยได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง ให้สามารถต้านทานการโจมตีทางอากาศได้ และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีกำลังทหารค่ะทุกคน Fort Knox นะคะ ตั้งอยู่ภายในฐานทัพทหาร ดังนั้นจึงมีทหารประจำการอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้นะคะ เขายังมีระบบตรวจจับการเคลื่อนไหว Fort Knox นะคะ ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหว และระบบตรวจจับเสียงในทุกจุด มีการใช้กล้องวงจรปิดระดับสูงนะคะ ที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติได้ในระยะหลายร้อยเมตร ระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เซ็นเซอร์อินฟราเรดธรรมดา แต่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ ที่สามารถวิเคราะห์รูปแบบการเคลื่อนไหวได้ สามารถแยกแยะระหว่างการเคลื่อนไหวของสัตว์ป่า มนุษย์ หรือยานพาหนะได้อย่างแม่นยำค่ะ ต่อไปเรามาดูมาตรการรักษาความลับกันนะคะ ไม่มีใครรู้รหัสเปิดประตูนิรภัยทั้งหมด รหัสนี้นะคะจะถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนและกระจายให้กับเจ้าหน้าที่หลายคนทำให้ไม่มีใครสามารถเปิดประตูได้เพียงลำพัง แม้แต่ประธานาธิบดีนะคะ ก็ไม่มีอำนาจให้สั่งเปิด Fort Knox โดยตรง ระบบการเข้าถึงคลังทองคำของ Fort Knox นั้นซับซ้อนเกินที่เราจะคิดค่ะ เจ้าหน้าที่แต่ละคนนะคะ จะได้รับเพียงรหัสบางส่วนเท่านั้น และไม่มีใครรู้ว่าใครถือรหัสส่วนไหนบ้าง รหัสเหล่านี้นะคะ ยังมีการเปลี่ยนแปลงเป็นประจำตามรอบเวลาที่ไม่แน่นอนค่ะ และแน่นอนนะคะทุกคนมีการรั่วไหลของข้อมูลนะคะ ว่าระบบความปลอดภัยมีการใช้จังหวะดนตรี เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการเปิดตู้นิรภัยค่ะ เจ้าหน้าที่ที่ได้รับอนุญาตนะคะ จะต้องป้อนรหัสตามจังหวะเฉพาะ ซึ่งแม้ป้อนรหัสถูกนะคะ แต่ถ้าผิดจังหวะเนี่ยก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ค่ะ แล้ว Fort Knox ที่แน่นหนาและเป็นความลับขนาดนี้ ใครบ้างที่เคยเข้าไปใน Fort Knox ในประวัติศาสตร์นะคะ บันทึกไว้ว่ามีการเยี่ยมชม Fort Knox อย่างเป็นทางการเพียง 3 ครั้งเท่านั้น คนที่เข้าครั้งแรกนะคะ อยู่ในปี 1943 นะคะ เป็นประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์นะคะ ได้เดินทางไปเยี่ยมชม Fort Knox ด้วยตัวเอง การเยี่ยมชมในครั้งนั้นนะคะ ถูกจัดเตรียมอย่างพิเศษ และนี่เป็นความลับสุดยอดค่ะ รูสเวลต์นะคะ ได้เดินสำรวจภายใน Fort Knox และมีรายงานว่าเขาได้เห็นกองทองคำมหาศาลที่เรียงรายกันเป็นแถวแนวยาว แต่หลังจากการเยี่ยมชมครั้งนั้น ไม่มีภาพถ่ายหรือไม่มีวิดีโอใดๆนะคะ ที่จะถูกเผยแพร่สู่สาธารณชน และครั้งที่ 2 นะคะ ในวันที่ 23 กันยายน 1974 นะคะ คณะผู้แทนจากรัฐสภาและสื่อมวลชนกลุ่มเล็กๆ ได้รับอนุญาตให้เข้าชม Fort Knox ค่ะ เพื่อยืนยันการมีอยู่ของทองคำสำรอง และการเยี่ยมชมครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวลือว่า Fort Knox เนี่ยอาจจะไม่มีทองคำเหลืออยู่แล้ว หรืออาจจะมีการขโมยทองคำออกไป แม้จะเป็นการเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการ แต่พวกเขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เห็นทองคำทั้งหมด มีเพียงห้องนิรภัยบางส่วนเท่านั้นที่เปิดให้เข้าชม และไม่มีการเผยรายละเอียดเกี่ยวกับปริมาณ หรือการจัดเรียงทองคำทางล่าสุดนะคะ ในวันที่ 14 สิงหาคม 2017 นี่เองค่ะ สตีเวน มนูชินนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐค่ะ พร้อมด้วยวุฒิสมาชิกมิกซ์นะคะ แมคคอนเนล และคณะผู้แทนอื่นได้เยี่ยมชม Fort Knox ค่ะ มนูชินเล่าหลังจากการเยี่ยมชมว่าเราได้เข้าไปในห้องนิรภัยที่ไม่ได้เปิดมานานหลายปี และได้เห็นกองทองคำอเมริกันจำนวนมหาศาล เขายังกล่าวติดตลกเลยว่า ผมมั่นใจว่าทองคำนั้นยังอยู่ในที่ที่ควรอยู่ และมันยังปลอดภัย แม้ว่าจะมีการเยี่ยมชมจากบุคคลสำคัญในบางครั้ง แต่ความลับและการเข้าถึงที่จำกัดของ Fort Knox เนี่ยได้ก่อให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดหลายประการ ประการที่1นะคะ ทองคำหายไปแล้วหรือเปล่า มีกระแสข่าวลือในช่วงปี 1960 มีการขนทองคำออกจาก Fort Knox อย่างลับๆ นักเศรษฐศาสตร์อิสระที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด ดูเรลสังเกตเห็นความผิดปกติในรายงานการตรวจนับทองคำประจำปี เขาเชื่อว่ามีการเคลื่อนย้ายทองคำจำนวนมากออกไปโดยไม่มีการบันทึกอย่างเป็นทางการ ข้อที่น่าสงสัยอีกประการก็คือ การตรวจสอบทองคำใน Fort Knox เนี่ยทำเพียงแค่การสุ่มตรวจ ไม่เคยมีการตรวจนับทองคำทั้งหมดให้เห็นชัดเจน คณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบเพียงแค่ 5% ของทองคำทั้งหมดเท่านั้น มีทฤษฎีที่น่าสนใจว่าทองคำจำนวนมากใน Fort Knox เนี่ยอาจถูกแทนที่ด้วยแท่งโลหะทองเหลืองที่เคลือบทองคำไว้เพียงบางๆเท่านั้น ในปี 1983 นะคะ มีรายงานว่าทองคำบางส่วนที่ถูกหลอมใหม่เนี่ยมีส่วนผสมของโลหะอื่น ในปริมาณที่สูงผิดปกติค่ะ มาดูจุดเริ่มต้นของทองคำใน Fort Knox นะคะว่าทองมายังไงมาจากไหนอะไรยังไงนะคะ ทองคำมหาศาลที่อ้างว่าเก็บไว้ใน Fort Knox เนี่ยมันมาจากหลายแหล่งค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูจะแบ่งเป็นหัวข้อให้นะคะ หัวข้อที่ 1 เลย ยุคตื่นทองนะคะ เริ่มต้นในปี 1848 เมื่อมีการค้นพบทองคำในแคลิฟอร์เนีย การค้นพบนี้นะคะเขามีการขุดทองคำออกมามากถึง 750 ตัน ทองคำเหล่านี้นะคะ กลายเป็นรากฐานสำคัญของทุนสำรองทองคำในสหรัฐ 2. สงครามโลกครั้งที่ 1 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 นะคะ ประเทศในยุโรปอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมนีเนี่ยต้องการเงินทุนเพื่อไปใช้ในสงคราม พวกเขาจึงต้องส่งทองคำสำรองมาแลกกับอาวุธและสิ่งของจำเป็นจากสหรัฐทำให้ทองคำจำนวนมหาศาลหลั่งไหลเข้ามาสู่สหรัฐค่ะ 3. Gold Reserve Act 1934 ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะคะรูสเวลต์ออกกฎหมายบังคับให้ประชาชนเนี่ยส่งมอบทองคำให้รัฐบาลแลกกับเงินดอลลาร์ค่ะ การถือครองทองคำเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ และภายในเวลาไม่กี่ปี รัฐบาลสามารถสะสมทองคำได้มากถึง 8,500 ตัน และ Fort Knox มีบทบาทอะไรกับเศรษฐกิจโลก หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ มีการประชุมที่เมืองเบรตันวูดกำหนดให้ค่าเงินของทุกประเทศเนี่ยต้องตรึงกับเงินดอลลาร์สหรัฐ ดอลลาร์สหรัฐเองก็ต้องตรึงกับทองคำที่ราคา 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทองคำใน Fort Knox นะคะ จึงกลายเป็นหลักประกันค่าเงินดอลลาร์โดยตรง การสิ้นสุดระบบของเบรตันวูดช่วงทศวรรษที่ 1960 สหรัฐเริ่มเผชิญกับปัญหาขาดดุลการค้าที่รุนแรง เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง นักลงทุนนะคะ เริ่มขาดความเชื่อมั่น และทองคำเริ่มไหลออกจาก Fort Knox อย่างรวดเร็ว และในวันที่ 15 สิงหาคม 1971 ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันได้ตัดสินใจครั้งสำคัญที่เรียกว่า Nixon Shock โดยประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำอย่างเป็นทางการ นั่นหมายความว่าเงินดอลลาร์จะไม่สามารถแลกเปลี่ยนกับทองคำได้ในอัตราที่คงที่ได้อีกต่อไป Fort Knox นะคะยังคงทำหน้าที่เป็นสถานที่เก็บทองคำสำรองของสหรัฐจนถึงปัจจุบัน ข้อมูลล่าสุดระบุว่ามีทองคำประมาณ 4,580 ตัน คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 290,000 ล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทองคำลดลงจากระดับสูงสุดที่ 8,500 ตันในปี 1949 เหลือเพียง 4,580 ตันในปัจจุบัน แล้วทองคำที่หายไปกว่าครึ่งหนึ่งนั้นไปอยู่ที่ไหน รัฐบาลสหรัฐบอกว่าส่วนหนึ่งถูกขายออกไปในช่วงที่ระบบเบรตตันวูดส์ยังใช้อยู่ เพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงินดอลลาร์ ลองจินตนาการดูนะคะทุกคนว่าวันหนึ่งเนี่ยมีการเปิดเผยว่า Fort Knox ไม่มีทองคำอยู่จริง หรือมีเพียงเศษเสี้ยวของที่ควรจะมี เหตุการณ์นี้จะกลายเป็นแผ่นดินไหวทางการเงิน ที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลก ความเชื่อมั่นต่อเงินดอลลาร์สหรัฐจะถูกทำลายในทันที แม้ว่าเงินดอลลาร์จะไม่ได้ผูกกับทองคำมาตั้งแต่ปี 1971 แล้ว แต่ประชาชนทั่วโลกยังเชื่อมั่นว่ามีทองคำจำนวนมหาศาลเก็บไว้ใน Fort Knox เป็นหลักค้ำประกันขั้นสุดท้ายของระบบการเงินสหรัฐ ลองนึกภาพวันที่ตลาดหุ้นเปิดหลังจากข่าวนี้ ดัชนีดาวโจนส์อาจดิ่งลงมามากกว่า 5,000 จุดในวันเดียว S&P 500 และ NASDAQ อาจทรุดลงมามากกว่า 30-40% ใน 24 ชั่วโมง หุ้นธนาคารสถาบันการเงิน และบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องกับตลาดการเงิน จะได้รับผลกระทบหนักที่สุดค่ะ การล่มสลายนี้จะทำให้ค่าครองชีพในสหรัฐพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน สินค้านำเข้าอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ลองจินตนาการถึงภาพของชาวอเมริกัน ที่ตื่นมาแล้วพบว่าเงินเก็บของพวกเขา มีค่าเพียงครึ่งเดียวของเมื่อวาน บ้านพักตากอากาศที่ภูเก็ตที่เคยฝันถึง จะมีราคาสูงขึ้นเป็น 2 เท่าทันที ทองคำจะคึกคักอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน ราคาทองเนี่ยอาจจะพุ่งทะลุไปที่ 5,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อนักลงทุนแห่เข้าซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยง ร้านขายทองจะเต็มไปด้วยผู้คนที่ต้องการซื้อทองคำก่อนที่ราคาจะสูงขึ้นไปอีกค่ะ ขณะเดียวกันสินทรัพย์ปลอดภัยอื่นๆ เช่น เงินสกุลสวิสฟรัง เงินเยน หรือแม้แต่คริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์อาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน แต่ผลกระทบที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ การเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินโลก เมื่อดอลลาร์สูญเสียสถานะในฐานะเงินสกุลหลักของโลก จีนและรัสเซียเนี่ยจะฉวยโอกาสนี้ผลักดันสกุลเงินทางเลือกของตนเอง จีนอาจจะประกาศอย่างเป็นทางการให้หยวนดิจิทัลเนี่ยเป็นสกุลเงินสำรองระหว่างประเทศ โดยเปิดเผยปริมาณทองคำสำรองที่แท้จริงของตน จึงอาจจะมีมากกว่าที่รายงานอย่างเป็นทางการ 2-3 เท่า รัสเซีย จีน และประเทศอื่นๆนะคะ อาจจะร่วมมือกันสร้างระบบการเงินใหม่ที่ไม่พึ่งพาดอลลาร์ การค้าน้ำมันซึ่งปัจจุบันใช้ดอลลาร์เป็นหลัก จะเปลี่ยนไปใช้สกุลเงินอื่น ส่งผลให้ความต้องการดอลลาร์ลดลงอย่างมาก จินตนาการถึงโลกที่การค้าระหว่างเอเชีย ยุโรป แอฟริกา และละตินอเมริกา ไม่จำเป็นต้องผ่านดอลลาร์อีกต่อไป นี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินที่สหรัฐครอบงำมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ผลกระทบทางการเมืองจะตามมาอย่างรวดเร็ว รัฐบาลสหรัฐอาจเผชิญกับวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ ประชาชนจะออกมาประท้วงเมื่อพบว่าพวกเขาถูกหลอกมานานหลายทศวรรษ นักการเมืองจะเรียกร้องให้มีการสอบสวน และอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ค่ะ นอกจากนี้นะคะอำนาจต่อรองของสหรัฐในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยจะลดลงอย่างมาก ประเทศที่เคยพึ่งพาความช่วยเหลือทางการเงินจากสหรัฐ อาจหันไปพึ่งมหาอำนาจอื่นๆแทน ฐานทัพทหารสหรัฐในต่างประเทศอาจถูกท้าทายมากขึ้น เมื่อความสามารถในการให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจลดลง ความทุกข์ยากของชาวอเมริกันจะเพิ่มมากขึ้น สวัสดิการสังคม การศึกษาและสาธารณสุขเนี่ยอาจจะถูกตัดงบ อัตราดอกเบี้ยภายในประเทศจึงสูงขึ้นทำให้การผ่อนบ้าน ผ่อนรถยนต์ หรือแม้แต่บัตรเครดิตมีต้นทุนสูงขึ้นมาก และสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นค่ะ ถ้าความเชื่อมั่นต่อระบบธนาคารถูกทำลาย อาจการแห่ถอนเงินจากธนาคารพร้อมกันทำให้ธนาคารหลายแห่งล้มละลาย ถึงแม้จะมีการประกันเงินฝาก แต่ถ้าระบบการเงินล่มสลายพร้อมกัน แม้แต่กองทุนประกันเงินฝากก็อาจจะไม่เพียงพอ เงินสดจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่า ร้านค้าอาจจะไม่ยอมรับการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตอีกต่อไป ในทางตรงกันข้ามนะคะ ลองจินตนาการภาพดูนะคะทุกคน ถ้ามีการถ่ายทอดสดเปิด Fort Knox และพบว่ามีทองคำอยู่จริงตามที่รัฐบาลสหรัฐอ้าง เหตุการณ์นี้นะคะจะเป็นจุดเปลี่ยนทางเศรษฐกิจในทิศทางตรงกันข้ามกับสถานการณ์แรก ภาพที่ปรากฏต่อสายตาคนทั้งโลก ห้องนิรภัยขนาดมหึมา ที่เต็มไปด้วยทองคำอัดแน่น เรียงซ้อนจากพื้นจรดเพดาน กองทองคำมหาศาลที่มูลค่ารวมเนี่ยอาจจะสูงถึง 5 แสนล้านดอลลาร์ หรือมากกว่าที่รายงานอย่างเป็นทางการ ค่าเงินดอลลาร์นะคะจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจจะแข็งค่าขึ้น 20-30%ค่ะ ภายในเวลาไม่กี่วัน ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของสหรัฐจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล นักลงทุนทั่วโลกนะคะจะแห่เข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยลดลง ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะจะเฉิดฉายอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยอาจจะทะลุ 50,000 จุด เพราะเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจจะมีรากฐานที่แข็งแรง แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ผลกระทบต่อราคาทองคำในระยะสั้น ราคาทองคำเนี่ยอาจจะลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะความกังวลเกี่ยวกับเสถียรภาพของระบบการเงินลดลง เมื่อโลกตระหนักว่าทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์สำรองที่สำคัญของประเทศมหาอำนาจ ราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะกลับมาสูงขึ้นอีกครั้ง แต่สำหรับประชาชนชาวอเมริกันแล้ว ชีวิตจะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งแกร่ง จะทำให้สินค้านำเข้ามีราคาถูกลง ตั้งแต่รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ไปจนถึงผลไม้นำเข้า ค่าครองชีพก็จะลดลง การท่องเที่ยวต่างประเทศก็จะถูกลงมาก ชาวอเมริกันจะสามารถเที่ยวยุโรป เอเชีย หรือที่ไหนก็ได้ในโลกด้วยราคาที่ถูกลงกว่าเดิม 30-40% อำนาจต่อรองของสหรัฐในเวทีระหว่างประเทศจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก นึกถึงสหรัฐนะคะที่สามารถเสนอความช่วยเหลือทางการเงินแก่พันธมิตรได้มากขึ้น หรือใช้มาตรการคว่ำบาตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่คำถามก็คือ ถ้าทองคำมีอยู่จริงทำไมรัฐบาลไม่เปิดเผยให้โลกรู้ หลายคนจึงวิเคราะห์ว่าการปกปิดอาจมีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ การเปิดเผยทองคำเนี่ยเท่ากับการเปิดเผยไพ่ตายทางเศรษฐกิจ ทางสหรัฐนะคะอาจจะต้องเก็บความลับนี้ไว้ใช้ในยามจำเป็น เช่น ถ้าค่าเงินดอลลาร์ที่ตกต่ำอย่างหนัก หรือถ้าเกิดวิกฤตการเงินโลกครั้งใหม่ หรืออีกทฤษฎีหนึ่งคือใน Fort Knox นะคะอาจจะมีทองคำแต่ปริมาณไม่มากอย่างที่อ้าง และในขณะเดียวกันก็อาจจะมีสินทรัพย์ล้ำค่าอื่นๆที่ไม่ใช่ทองคำเช่น เอกสารความลับชั้นสูง เทคโนโลยีล้ำยุค หรือแม้แต่วัตถุโบราณมูลค่ามหาศาลที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงจะเป็นยังไง Fort Knox ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และพลังอำนาจของสหรัฐ แม้ว่าจะอยู่ในยุคดิจิทัล ที่เงินกลายเป็นเพียงตัวเลขในระบบคอมพิวเตอร์ แต่ทองคำก็ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ที่มีผู้คนให้ความเชื่อมั่นมากที่สุดคำถามสุดท้ายคือ ความลับหรือความจริง เอาจริง ๆ เมื่อพิจารณาทุกอย่างแล้วนะคะทุกคน เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Fort Knox แล้วมันทำให้เราเนี่ยเกิดคำถามหลายข้อที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนทำไมรัฐบาลสหรัฐยังคงปกปิด Fort Knox ในระดับสูงสุด แม้ว่าในยุคที่เงินดอลลาร์เนี่ยไม่ได้ผูกกับทองคำแล้วทำไมการตรวจสอบทองคำถึงทำเพียงแค่การสุ่มตรวจ 5%เท่านั้น บางทีความลับของ Fort Knox อาจจะเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าทองคำที่อยู่ภายใน การเก็บความลับนี้ไว้ อาจจะเป็นกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจที่ชาญฉลาดของสหรัฐ เพื่อรักษาความเชื่อมั่นในระบบการเงินโลก หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ได้มีอะไรให้เปิดเผยแล้วจริง ๆ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่า Fort Knox เนี่ยมีทองคำอยู่จริงหรือเปล่า คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ